เอาละครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับในเกม Mythical Odyssey นะครับหรือว่าตะลุยแดนไซอิ๋วนั่นเองครับและวันนี้ฮะก็มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยเช่นกันนะครับก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สองของประเทศไทยนั่นเองละกันนะครับก็ใครอยากเล่นลองเข้ามาดูเนาะตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟที่หนึ่งนั่นเองครับก็ถือว่าแดงใช้ได้เลยแล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปสุ่มกาชาครับเอาเป็นว่าทั้งหมดที่มีเลยเพชรทั้งหมดที่มีในตัวผมจะไปสุ่มกันเลยครับว่าเราจะได้ตัวอะไรยังไงบ้างและเดี๋ยวเราจะรีวิวตัวละครทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับมา มาเลยนะฮะ กดก่อนนี่ไงเออวิมีระบบ เอ็ม โอ มาแล้วด้วยนะครับก็เป็นระบบที่จะต้องแบบ พี วี พี ไป แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของรางวัลที่ให้นะครับรวมถึงพวกเขาเรียกว่าเหรียญ เอ็ม โอ เนี่ยมันเอาไว้ขึ้นขั้นตัวละครได้นั่นเองนะครับนี่เลยเนาะเอาเหรียญ พี วี พี อะไรต่างๆมาแลกเอานั่นเองอะอย่าลืมรับนะฮะเอ้ยรับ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 ไม่มีจดหมายอ๋อแสดงว่าผมรับไปแล้วนะครับพอดีเล่นในมือถือมาอะแน่นอนครับเราจะไปพลังงานใกล้เต็มยังใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พลังงานก่อนละกันนะครับวิธีการเคลียร์เนี่ยเอาจริงแล้วคือไม่ยากนั่นเองครับคุณก็แค่ไปลงด่านที่คุณอยากจะไปเล่นนั่นเองครับและตอนนี้ผมอยากจะปั้นเป็นตัวละครซึนหงอคงขึ้นมาเพราะเป็นตัวละครที่แจกฟรีในระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองละกันนะครับตามนั้นเลยเนาะป่ะกดฝึกเพิ่มเลเวลกันก่อนนี่เลยแล้วก็แน่นอนครับเราจะไปยกระดับตัวละครนั่นเองครับก็พวกนี้มันเป็นด่านที่เราเคยผ่านมาอยู่แล้วอุ๊ยอันนี้ยัง เอาจริงก็ต้องไปผ่านก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปผ่านละกันก็จะพยายามใช้พลังงานเดี๋ยวผมไปใช้กับตัวอื่นก่อนละกันนะครับที่ น่าจะต้องเป็นระดับสองก่อนแล้วตัวนี้เพราะตัวนี้เนี่ยเอาไว้เล่นคู่กับตัวละครอย่างซึนหงอคงได้นั่นเองครับก็คือมันเป็นตัวละครที่แบบเล่นคู่กันอ่ะอืมนะครับเรียกว่าเล่นคู่กันมันจะดึงประสิทธิภาพขึ้นมาได้ง่ายนั่นเองครับเดี๋ยวนี้จะใช้พลังงานไปก่อนละกันนะ เพื่ออัพตัวละครนั่นเองครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นขั้นไปเลย แบบนี้ครับได้ Attack เอช พี นะครับแล้วก็ Physical Def แล้วก็เป็นตัว Magic Def นั่นเองครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นแล้วก็อ่ะปลดนะครับตัวนี้ไปเลยอัพเวลทันทีของลูกแก้วนั่นเองครับโอเคไม่ยากฮะไม่ยากมาไปจุ่มกันหน่อยละกันนะฮะในขณะที่พลังงานเราเพิ่งใช้กันหมดไปเองนั่นเองครับก่อนจะจุ่มก็ต้องเก็บคงเก็บ quest ป่ะเออจะได้ได้ทองได้ทองได้เพชรได้อะไรอย่างนี้ไปนั่นเองครับ บอกเลยครับว่านี่คือเกม Idle ที่เล่นไม่ยากนั่นเองครับใครสนใจก็อย่าลืมไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยละกันนะครับมาสุ่มตัวละครกันครับซึ่งเพชรและก็ป้ายทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบสี่ป้ายครับแล้วก็มีทั้งหมดอยู่อีก สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับผมจะสุ่มสักหกสิบป้ายแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปทำการแลกกันมาก่อนนั่นเองครับเอาสักหกป้ายแล้วกันนะให้มันครบๆกันไปฮึบ อ่ะหกป้ายอุ๊ยโอเคพอดีพอดีนะครับให้มันได้ครบเท่าไหร่นะหกสิบใบ นะครับแบบนี้เลยมาจุ่มกันดีกว่าครับซึ่งเอาจริงตัวละครที่ผมอยากได้เนี่ยถ้ามันล็อกได้มันจะดีมากๆนะแต่ว่าผมจะการันตีตัวระดับ เอส เอส อาร์ อีกสามสิบแปดครั้งนั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใน live stream ผมได้ทำการสุ่มไปแล้วเรียกได้ว่าการันตีนะครับ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวแต่ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกคือเกมนี้มันเล่นง่ายอยู่แล้วตรงที่ว่ามันหนึ่งมันคือ idle ครับและเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเล่นกับมันทั้งวันนั่นเองครับและสองก็คือมันสามารถใช้เหรียญของ เอ็ม โอ Coin เนี่ยนะครับอัพขั้นขึ้นได้นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะแต่ว่าไม่รู้จะมีเหรียญหรือเปล่านะครับป่ะ จุ่มเลย เฮ้ยมาเลยปะเนี่ย ไม่มีชื่อเด้งนะครับ
Soft as clouds,
โอเค
hard as storms.
หวินจงจุนนะฮะชื่อเอาจริงชื่อจีนเนี่ยอ่านยากนะ
Tung Sung humbly arrives.
เพราะทำซ้ำจังดีเลยถึงแม้ว่าจะมีกิจกรรมในการแลกตัวละครตัวนี้ได้อยู่แล้วนั่นเองครับแต่ว่าก็ขึ้นเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ได้ไม่แย่ครับ
Young hero, did you drop the
ห่อแปะ นะครับแล้วก็หงไห่เออร์นะครับ หงไห่เออร์
Can the sun and moon
โอเคแม่นางฟ้าชิงเสียนะครับ
ever shine together? How could I have known that the ocean would be my
แล้วก็จิงเว่ยนะครับตัวละครน่ารักนะ
Bow to the mighty lion Hammer.
แล้วก็ ราชาปีศาจสิงโตครับ
Tung Sung humble, soft as clouds,
และปลังซัมจั๋งดี เลยเอามาขึ้นขั้นครับ
hard.
และเกลือครับผม ปกติ คือไม่ใช่ปกติของเกมนะปกติของผมเนี่ยแหละครับเกมไหนเกมนั้นเกลือทุกเกมครับป่ะลุยกันต่อ มีชื่อแดงเปล่าไม่มีไม่มี
To challenge me,
โอเคได้ตัวใหม่นะครับองค์หญิงพัด เหล็กนั่นเองครับ
scorching wind. Red boys in town.
หงไห่เอ๋อ
Soft as clouds.
หวินจงวิน
Horns down.
ราชาปีศาจวัวครับมีแต่ ตัวซ้ำๆได้ใหม่มาตัวเดียวเองนะครับองค์หญิงพัดเหล็กนะ
Challenge me is to tempt the scorch. My heart takes flight in moonlit splendor.
ช้างเอ๋อครับตัวนี้ก็เก่งนะเป็นตัว sup ที่ดีนะครับเป็นตัว
In this dance of wind and thunder.
R ที่ไม่แย่ครับ นางมารกระดูกขาวนะครับ
I want to go where the people are.
ธิดาพญามารตัวนี้ก็ดีนะเป็น sup ที่ดีครับมันเหมือนจะเป็นแท้งให้เราได้ด้วยนะครับ
Soft as clouds. Bow to the mighty.
โอเคก็คงเกลืออีกแล้วนะครับปา let's go สุ่มต่อฮะ ชื่อไม่เด้งเลยเหรอการันตีอีกแล้วเหรอเอาดีและตัวที่เราจะได้อ่ะ
To challenge
จริงอยากได้เผ่ามารนะเอาจริงตัวละครที่ต้องการนี่ขอ เป็นแบบผู้หญิงบัมเบิ้มคือเรือ
scorching wind. Phoenix, Phoenix,
วิหก เก้าเสียนนะครับ
when will you return? To challenge me.
โอเค
Red boys and
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าได้เนี่ยอันนี้อุ้ยอันนี้เขาได้หนึ่งร้อยเหรียญ
rabbits. Rabbits are so
เอ็ม โอครับอุ้ยดีจังเลยอ่ะ
cute. Deserve that rabbits.
อยากได้บ้างจัง
Rabbits.
Tung Sung hum. Senior Monkey, Master.
Phoenix, Phoenix.
โอเคเหมือนจะการันตีนะ <laughs> อีกแปดครั้งการันตีเรามาดูซิว่า เอส เอส อาร์ เราจะออกตัวที่แปดหรือเปล่านะครับแต่เรายังสุ่มได้อีกสามครั้งก็คือสามสิบตัวนั่นเองครับ
I smell.
โอเค ชื่อไม่เด้งเลยอ่ะอาจจะเด้งตอน ที่เราได้แล้วป่ะ
Everything here is fine.
Tung Sung. Horns down. Where's the booze and babes, eh?
ตือโปยไก่ว่ะ
Playing with fire?
โอเคได้จู้หลงครับก็ได้เป็นตัวละครเผ่าน่าจะเป็นเอ้ยน่าจะเป็นนักเวทป่ะหรือปีศาจอันนี้ผมไม่ชัวร์เออเป็นเผ่าเลยนักเวทป่ะน่าจะนักเวทนะ
Where's the booze and babes?
เออได้มาตัวเดียวโหโคตรเกลือนะครับแต่ว่าก็ได้ได้จู้หลงมาก็
Fire?
ถือว่าไม่แย่ครับเป็นตัวเวทไฟที่
Count me in.
damage ดีครับเพราะว่ามันเป็นสายประเภท attack อยู่แล้วนั่นเองครับมา ลุ้นกันต่อครับขอ เอส เอส ไอ สักสองตัวได้ไหมอ่ะขอเยอะเกินไปป่ะอันนี้เป็นม่วงนะ
My great dragons will head off the
เออ ลองข้ามดูดิ โอเคชัดเจนครับเกลือครับผม <laughs> มาอีกสิบทีครับ ทองเลยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจริงมาจริงอันนี้มาจริงนะฮะเป็นสี ทอง
Rabbits are so In this
หรือเปล่า
Phoenix, Phoenix.
ไม่รู้ผมเดาเอาผมคิดว่าถ้าข้างหลังเป็นพื้นหลังสีทองน่าจะได้ปะ
The essence of yin yang.
นี่ไง ได้ได้จู่จิ๋วอินนะครับจู่จิ๋วอินนะเอออ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะกันเนาะก็เป็นประเภทเบรกนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะตัวนี้แต่เราก็ได้เบิ่มๆคือลือมาหลายตัวอยู่พอสมควรเลยนะครับจริงๆก็ถือว่าไม่แย่นะครับที่ได้ตัวละคร เอส อาร์ มาถึงสองตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเก่งด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครที่ผมต้องการเนี่ยเอาจริงๆผมต้องการตัวจอมมารคุณเผิงนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ damage ถือว่าจัดจ้านและก็แรงมากๆหนึ่งตัวนั่นเองครับแต่ว่าไม่ได้มาไงเออนะครับอีกอย่างนึงคือน้องน่ารักด้วยเช่นกันนะครับมาเรามาดูกันครับว่าตัวละครที่เราได้เนี่ยมันเป็นตัวอะไรบ้างนั่นเองอะเนาะมีสองตัวนะครับก็คือ ตัวอะไรสิ มีไอตัวนี้เรามีอยู่แล้วนะครับเราได้มาสองตัวคือจูจิ๋วอินนะครับแล้วก็จู้หลงนั่นเองสองตัวนั่นเองครับก็ถือว่าเป็น เอ่อนักเวททั้งสองตัวเลยนะครับไม่รู้จัดทีมด้วยกันได้หรือเปล่าเราก็ต้องมาไล่ดูครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเล่นคู่ใครได้บ้างเนาะอย่างเอ่อจูจิ๋วอินเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้เล่นคู่กับน้องคนนี้นะครับไม่รู้ชื่อว่าอะไรวิหกเก้าเสียนเนาะเออนะครับแล้วมีตัวอะไรตัวนี้อุ้ยตัวนี้เล่นได้หลายตัวนะเอาจริงเออเล่นได้หลายคู่มากเลยนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้คู่กับผู้ชายคนนี้ครับอิ๋วจงอินนั่นเองครับโอเคก็ถือว่าเอาไปเล่นคู่กับตัว เอส อาร์ ตัวไหนของผมไม่ได้เลยเนาะต้องเล่นคู่ตัวละครระดับ เอส อาร์ เท่านั้นเรามาดูจู้หลงกันหน่อยครับจู้หลงเนี่ยจะเล่นโอ้โหอะไรวะน่ะ เหมือนจะยังไม่มานะอีกสองตัวในอนาคตเหมือนจะยังไม่มานะหรือว่ามันเล่นกับเผ่าพันธุ์ป่ะเออน่าจะเล่นกับเผ่าพันธุ์แหละมั้งมาบอกเมื่อตัวละครเผ่าพันธุ์นี้นะครับแตกต่างอ๋อ เฮ้ยแอบดูเล่นง่ายนะ เออเรียกได้ว่าพอเล่นต่างเผ่าพันธุ์กันเนี่ยผมว่ามันมันแอบดูเล่นง่ายนะถ้าเป็นผู้ทรงศิลป์เนี่ยจะลด damage รวมนะครับเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็จะเป็นเผ่าเวทเนี่ยลดต้านทานนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเผ่าปีศาจเนี่ยลดต้านทานต่อสภาวะผิดปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นเผ่าเทพก็คือจะเพิ่ม skill damage นะครับเอ้ยเอางี้เล่นคู่กับเทพปะผมมีเทพอยู่แล้วนะไม่แย่นะ เฮ้ยเอาจริงไม่แย่นะฮะเล่นได้นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันหน่อยละกันก่อนที่จะไปจัดทีมแล้วก็ไป up level ตัวละครก่อนละกันครับ ฝึกก่อนฝึกก่อนไม่ฝึกตัวนี้ผิดตัวนะครับอ่ะเรามา up level กันก่อนเลยละกัน เฮ้ยแต่จริงๆไม่ต้อง up ดิถ้าพูดถึงมันเอ้ยต้อง up ปะวะเออต้อง up ดิใช่ไหมไปหน้าอัปเกรดไปทีมนะครับฝึกก่อนฝึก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 อันนี้ฝึกตัวนี้ก่อนเพราะว่าเราเลเวลยี่สิบหกแล้วนะครับเราก็ up ให้มันครบๆทุกตัวเนาะมันจะได้ไม่เสียเปรียบนั่นเองครับ อ่ะ up ไป up ไป up ไป เอาไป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 ทุกตัวครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปลงหอคอยนั่นเองครับซึ่งเอาจริงเนี่ยอยากจะ showcase ใน พี พี นะแต่ พี พี ผมเล่นจบไปแล้วไงเออผมเล่นจนดาบมันหมดไปแล้วอ่ะเออหรือว่า stamina มันหมดก็คือจบอ่ะเนาะเดี๋ยวผมจะเอาน้องคนนี้ออกแล้วกันเพราะเล่นคู่กับตัวนี้ได้เฮ้ยแต่เอาจริงแล้ว เอออ่ะ เออก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราเอาน้องเสี่ยวอู่ออกแล้วกันนะเอาจู้หลงเข้ามาแทนนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่า เอาตัวนี้ออกแล้วกันเอาจริงตัวนี้ดีนะแต่ว่าเราไม่ต้องเอาแทงก็ได้ปะ คิดว่าเพราะว่ามันมีตัวละครที่เล่นคู่กันได้แล้วอ่ะเราก็เอาตัวนี้เข้ามาแทนแล้วกันครับแล้วเราก็ฝึกฝนตัวละครเข้าไป up level up ไปแล้วนะป่ะยกระดับขึ้นหน่อยแล้วกันครับได้ไหมไม่น่าได้นะได้มานิดหนึ่งเนาะอ่ะอีกหนึ่งตัว ชึบอ่ะออกไปดูครับก็คือน้องคนนี้นะครับเป็นเวทไฟนั่นเอง มายกระดับตัวละครเลย อุ๊ยผิดนี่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  มาเดี๋ยวเราจะลองดูครับว่าเรามีระดับ เอส เอส อาร์ เท่านี้เนี่ยจะเป็นยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีโหมดที่แบบเราจะสามารถใส่ของหรืออุปกรณ์ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำอุปกรณ์เลยนั่นเองนะครับก็คือเรียกได้ว่าเล่นแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะอ่ะลองใช้ดูก่อนสร้างอุปกรณ์ให้ตัวละครก่อนละกันนะครับจะได้แบบว่าเล่นง่ายๆขึ้น อ่ะอุ๊ยไปอัพขั้นอีกเอาแค่เขียวพอ นะเอาแค่เขียวพอ อ๊บโอเค
I am the true.
ก็ถือว่าเพิ่ม ซี ซี เนี่ยอ่ะใส่ให้ทุกตัวเลยละกันถ้าเป็นอย่างนี้ อุ้ยหินหมดแล้ว หินหมดแล้วต้องไปลงหอคอยจริงๆครับอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆอ่ะป่ะลุยหอคอยกันหน่อยครับซึ่งทีมที่ผมจะใช้เป็นทีมนี้เลยนั่นเองครับก็จะมีเป็นหนึ่งครับเป็นตัวละครที่ชื่อว่ามันชื่อว่าอะไรวะอ่ะนี่ครับเป็นจู่จิวอินนะครับแล้วก็จะมีเป็นแม่นางฟ้าจี้เสียนะครับแล้วก็จะมีเจ้าแม่ธรณีนะครับแล้วก็จะเป็นชื่อโยนะครับ แล้วก็เป็นจู้หลง และตัวนี้ก็คือซุนหงอคงนั่นเองครับประมาณนี้ป่ะลุยหอคอยกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกคือ พี พี อ่ะใน arena ผมลงครบไปหมดแล้วนะครับพวกรางวงรางวัลผมเก็บผมกวาดมาหมดแล้วอันนี้ refresh ไม่มีรีนะครับแล้วก็บันทึกมีคนมาตบผมด้วยนะฮะแต่ว่าเขามาตบผมแต่เขาแพ้ไปคุณคิดว่าไงเออเป็นไงทีมป้องกันบ้านผมเดือดนะฮะเดือดจะจัด มาเราจะไปลุยที่ด่านครับแล้วก็ไปที่เจดีฝึกตนนั่นเองครับเพราะว่าเรียกผมเรียกว่ามันคือหอคอยอ่ะเราจะได้แบบว่าเก็บของเก็บของได้ด้วยนะครับยิ่งชั้นสูงเราจะก็จะยิ่งได้ เอ เอฟ เค หรือว่ายิ่งได้รับของตัวนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มา เดี๋ยวเราจะอันนี้เรา เอ่อเดี๋ยวเราจัดทีมก่อนละกันเปลี่ยนแบบนี้ อ่ะ Let's go เราจะจัดทีมเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้อุ้ยแป๊บนึงมันเอาเข้ายังไงวะลากได้ไหมอ่าลากได้นะฮะอันนี้ยังไม่เคยจัดทีมตรงนี้เลยนะครับปกติก็คือใส่แบบ auto เข้าไป แบบนี้เรามีตัว support ตัวอันนี้เราถือปลาไก่ออกไปเลยครับเรามีซึงหงอคง ซึงหงอคงซึงหงอคงซึงหงอคงอุ้ยอันนี้เล่นไม่ได้หรอ อ๋อมันเสียชีวิตไปแล้วไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับอ๋อโอเคเลยเราได้ตัวละครมาเพิ่มฮะถือว่าไม่แย่ครับ แล้วก็จู้หลงไว้ข้างหลังเลยนะครับแต่จู้หลงตุยป่ะเนี่ยหรือว่าไม่ได้วะ เออมันใส่เข้าไม่ได้อ่ะอุ้ยทำไมไม่ได้อ่ะพี่ ทำไมพี่ไม่ให้ผมเล่นนะครับหรือว่ามันต้องยืนหน้าไม่ได้หรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเป็นสีขาวๆอ่ะต้องมีตัวละครร่วมทัพสี่ตัวอ๋อเอาสี่ตัวเหรอ อ๋อเน้นสี่ตัวงั้นหรองั้นเราออกได้ไหมตัวนี้นะครับเอาออกเอาออกได้ไหม ตรงเงื่อนไข อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะจัดแบบนี้แล้วกันนะครับแต่จริงๆเอาตัวพวกนี้เข้าไปเนี่ยผมว่าเจ๋งกว่านะเออแบบว่ามันตรงดาวด้วยมันทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะไม่เป็นไรลองดูแล้วกันลองได้ไหมอยากจริงๆอยากลองตัวระดับ เอส เอส อาร์ หลายๆตัวเออจะได้แบบเดือดๆนะเพราะหลายๆคนอยากดู เอส เอส อาร์ อยู่แล้วถามว่าผมเองอยากดูไหมก็ก็ก็อยากก็อยากนะอ่ะเดี๋ยวเราปุ๊บโอเคอันนี้มันเต็มแล้วอะคือแบบว่ามันไม่ได้แล้วอะผมอยากเอาตัวอื่นมาแทนที่เหมือนกันนะอ่ะตัวนี้ฟึบเอาตัวนี้เข้าไปนี่ครับเรามี เอส เอส อาร์ สี่ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าแอบเล่นยากนะผมบอกเลยแอบเล่นยากเพราะว่าด่านนี้ดูแอบตึงนะฮะเพราะว่าพลังรบของเรามันดูน้อยๆด้วยเช่นกันมาชู้กันชู้กันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว up level ให้ตัวละครตัวนี้ก่อนจะได้แรงๆนะครับนี่เลยโอเค let's go ลุยเลยแล้วกันครับมาดูดิยังไงตีธรรมดาไปก่อนและมัฟเข้ามาหนึ่งทีครับ
Snippety snip.
ไอ้ได้อยู่ผมถึก
I have witnessed your birth.
ลดการฟื้นฟูครับและตีเอาว่านี่ดาบลงหัวและหงอคงตีหงอคงตีมึงเป็นไงล่ะติดขี้โอ้ไม่ยากครับบอกเลยว่าไม่ยากมีทีมระดับ เอส เอส อาร์ ถึงสี่ตัวนะครับมีแจกหนึ่งตัวที่เหลือสุ่มมาได้นะครับเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวขอดูทีมหกหน่อยละกันนะครับเป็นทีมแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะเอาราชาปีศาจสิงโตไปละกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวเอาตัวนี้เข้ามานะครับจริงๆมันเล่นได้ดีกว่าเนาะเออตามนั้นก็ทีมจะประมาณนี้เลยนั่นเองครับไม่มีฮิลไม่ดิอันนี้มันไม่ใช่ฮิลนะมันเป็น support เฉยๆนะครับแต่ว่าเราจะเล่นแบบนี้เราจะลองลุยดูครับสำหรับค่าพลังต่อสู้แบบนี้จริงๆวิธีการเล่นเนี่ยเราสามารถ skip ได้เลยนะครับในค่าพลังที่เราสูงกว่าหรือว่าเราสามารถ skip ที่แบบชนะได้เลยถ้าไม่ชนะก็ค่อยไปเปลี่ยนกลยุทธ์เอานั่นเองครับแบบนี้ไงเกมได้ง่ายป่ะสุดยอดนะฮะต่อสู้ไปต่อครับอันนี้ สามสาม ครับแต่ลืมตั้งค่าทีมครับแต่ skip นี่ไงยังไหวชิวครับต่อสู้ไปอันนี้ข้ามไม่ได้แล้วนะครับเดือดบอกเลยว่าเดือดโอ้ยมันตีแรงอยู่นะ
Inverted harmony, darkness.
เอาดิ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 
My warrior spirit burns
ตีหมู่ครับเป็นตัว เอส อาร์ ที่ไม่กากนะครับตัวนี้
Devour you all!
Take this! Cudgel bash!
อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือเกม Idle Strategy นะครับทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนทีมเปลี่ยนตัวละครนะครับถ้าสมมติทีมนี้เราไม่ชนะเนี่ยเราอาจจะแค่สลับหงอคงไปข้างหลังเอาตัวแท้งมาข้างหน้าเอาตัวซับไปข้างหลังอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับมันเป็นมันเป็นกลยุทธ์ในการต่อสู้นิดๆหน่อยๆครับซึ่งแบบว่าถ้าเราไม่ผ่านแล้วแค่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เรานิดนึงนะครับก็จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ
Behold the tempest of fire.
Inverted harmony, darkness.
อุ๊ยเราแอบเสียเปรียบปะเนี่ย แต่ไม่นะ เลือดเอาจริงคือใกล้เคียงกันมากเลยนะผมเหลือประมาณแบบครึ่งหลอดผมมีฮิวนิดนึงนะครับ
Shadows of the Phoenix.
มันก็ใกล้ตายแล้วแหละ แต่แบบต่อให้เลือดเหลือน้อยบางทีผมมองว่าทับตัวละครที่มันมีเยอะเนี่ย มันก็อาจจะเป็นผลที่ทำให้เราแพ้ได้ด้วยเช่นกันครับ
Chaos shattering.
แต่เราชนะไง อืม แค่นั้น
Take this!
โอเค
Cudgel bash!
จี จี ครับผมประมาณนี้ฮะ โอเคนะครับ เอาจริงๆแล้วคือเกมนี้เล่นไม่ยากเลยนะครับ ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยก็สามารถโหลดได้ที่ใต้คลิปได้เลยละกันนะครับ ก็มีโหมดหลายๆโหมดเลย ซึ่งผมเองเนี่ยยังปลดไม่หมดเลยนั่นเองครับ ก็จะมีโหมดผจญภัย โหมดด่าน โหมด arena แล้วก็อัญเชิญในการ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการอัญเชิญแบบสุ่มกาชาอะไรเงี้ยให้เราเล่นกันนะครับ แล้วก็มี quest นะครับ มี login ภารกิจ เจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ยให้เราเข้าไปรับเพิ่มเติมกันด้วยนั่นเองครับ เกมนี้เป็นสายฟรีสามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยนั่นเอง แล้วก็ใครที่อยากนะครับมาเล่นนะครับ แล้วก็อยากจะลองดูว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องนะครับเฮงเจียนะครับ แล้วก็พระดำซัมจั๋งเนี่ยเดินทางไปชมพูทวีปนะครับ ยังไงแล้วก็แบบสุดท้ายแล้วจุดจบนะครับของเกมนี้จะอยู่ที่ตรงไหนนั่นเองก็ลองมาโหลดมาเล่นกันดูได้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Odyssey นะครับผม Mystical หรือว่า MythicalOdyssey นะครับเป็นตะลุยแดนไซอิ๋วนั่นเองแล้วกันนะครับก็ฝากไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็ฝากโหลดใต้คลิปด้วยเช่นกันวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าคลิปหน้านะครับคุณอยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปดูแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านั่นเองครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปครับผมสวัสดีครับ